สวัสดีจ้ามาพบพ้อกับช่องมูลมีพาแซ่บ Channel ดูบาอย่างหน่อยทั้งช่อง YouTube พี่น้องขอบพระคุณอย่างสูงนะพี่น้องเสียสละเวลาไม่ได้ค่ะมาติดตามรับชมขอบพระคุณอย่างสูงพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด Subscribe ครับพี่น้องหลังจากขึ้นเกี่ยวเขาเกี่ยวนาอากาศก็บ่เต็มใจพี่น้องที่ฟ้าก็ครึ้มเป็นที่ฟ้าหลายพี่น้องเอาห้ามก็ห้าม อันเฮ็ดหยังนำก็บ่ทันได้เมนูพี่น้องคืออยากกันสิพี่น้องเฮาเกี่ยวข้าวกินน้ำมาต้องมากินแบบสิเนาะ ต้องมากินส้มตำส้มตำแกงหน่อไม้พี่น้องยามเกี่ยวข้าวกินน้ำโอ้ยบ่ได้แก่ฮอดเสียกันยาพี่น้อง เอาเลยด้วยเลยพี่น้องด้วยโทษ เผ็ดเผ็ดเผ็ดคักพี่น้องเอ้ย เผ็ดเผ็ดมาก มาพี่น้องมา ตำอัน บักหุ่งใส่หมักสตอวันหน้า พาพี่น้องมากินอาหารแบบนี้พี่น้องจังแซ่บ ให้เขาบรรยากาศ กินแต่ปูแต่ปลาแต่ไก่แต่ ไข่หลายก็เบื่อพี่น้อง เพราะผมเก็บไว้ได้บ่อยละ ถือฝนขึ้นยอดไหม อู้เผ็ดครับพี่น้อง ไม่ได้ไปหน่อยแล้วมันแซ่บๆเหมือนกัน ตำบักหุ่ง ใส่กับปูดองใส่สมบักสัง มันข้าวสมซุ่มมาได้ สี่หน่วยสิบบาท สามหน่วยสิบ อืม กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งพี่น้องมันจังแซ่บกินแบบบ้านๆท่าน แซ่บแล้วพี่น้องเด้อตำบักหุ่งใส่ส้มบักสัง ขี้ฟ้ากะหลายพี่น้องจะขี้ฟ้าลมจะขี้ฟ้าหยังดอก เกี่ยวข้าวลุยขี้ตม ลุยขี้ตมลุยลุยน้ำพี่น้องเอ้ย หาหม้อง หาหม้องไว้ฟ้อนข้าวก็บ่มี กินแบบเป็นพี่น้องแซ่บ ดูกระต๊อบหน่อยพี่น้อง อื้อหือ สุดยอด อร่อยล้ำแต๊ะ ว้าย โอ้ยเผ็ดครับพี่น้อง เหงื่อสั่นด้วยมันแห่งอากาศร้อนๆโอ้แบบ ทั้งห่อนทั้งแซ่บ ทั้งเผ็ดพี่น้องจวดเจอกัน นี่แหละพี่น้องจะไม่ของกินบ้านเฮาอาหารอีสานบ้านๆพี่น้อง ว้าย จวดครับพี่น้องจวดครับ อุ้ยพี่น้อง เห็นไร จีฝ่าโงนคือขึ้นมากข้างแน่แถวนั้น คือเหมือนฝ่าเหมือนหมอกมากพี่น้อง เอาห้ามห้ามมึงดู อย่าตกแถะ ยังกินข้าวกำลังแสบอยู่ก็ต่ำหง อู้น้ำตาแตกแล้วพี่น้องมัน บ่ไหวพี่น้อง เฮ็ดขาดเจ้าของมันคลิปนี้ น้ำตาแตกพี่น้อง ฝนก็กี่ฝ่าก็ขึ้นมาแดมาก คลิปนี้ครับพี่น้องมากอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่ง กด Subscribe พี่น้อง เกี่ยวข้าว ห่อนๆเอาเอามากินกับตำบักหุ่งพี่น้องมาตำบักหุ่งกินกับเผ็ด เผ็ดเด้อเกิดพี่น้อง ผักหบเลย น้ำตาแตกพี่น้อง คลิปนี้ไว้ก่อนซ้ำอีกก่อนเพลงเนาะคลิปหน้าจะเป็นเมนูหยังจะมาหับชมกันใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่ง กด Subscribe พี่น้องย้ำอย่างน้อยปล่อยคลิป ไม่ไม่ไปพี่น้องจะไม่ได้พลาดคลิปเตคลิปคลิป ว่าใช่ปะครับพี่น้อง กินได้หลายกะทิขึ้นขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียนนอนหลับเงินมือนอนตื่นขึ้นแสนสวัสดีจ้า